Trader full time นะครับหรือ full time trader เนาะในตลาด Forex นะครับว่าเราสามารถที่จะเทรด Forex เป็นอาชีพหลักได้หรือไม่นะครับก็อาจจะมีงานประจำทำอยู่แล้วมีธุรกิจทำอยู่แล้ว หรือว่ากำลังเรียนอยู่แล้วก็เทรด Forex เป็นงานเสริมนะครับเป็นการศึกษาเพิ่มเติมนะครับแต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราอยากที่จะเทรด Forex เป็นอาชีพหลักนะครับสามารถที่จะทำได้หรือไม่
uhas.com เราคือเพื่อนแท้นักเทรด
สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ ในวิดีโอนี้นะครับผมอยากจะพูดถึงเรื่อง Trader Full Time นะครับหรือ Full Time Trader เนาะในตลาด Forex นะครับว่าเราสามารถที่จะเทรด Forex เป็นอาชีพหลักได้หรือไม่นะครับผมเชื่อว่าเทรดเดอร์หลายๆคนนะครับที่เทรด Forex อยู่ในตอนนี้นะครับหลายๆคนก็อาจจะมีงานประจำทำอยู่แล้ว มีธุรกิจทำอยู่แล้ว หรือว่ากำลังเรียนอยู่แล้วก็เทรด Forex เป็น งานเสริมนะครับเป็นการศึกษาเพิ่มเติมนะครับ แต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราอยากที่จะเทรด Forex เป็นอาชีพหลักนะครับสามารถที่จะทำได้หรือไม่นะครับส่วนตัวผมเองผมก็จริงๆผมอยู่ในตลาด Forex มาประมาณ10 กว่าปีแล้วนะครับก็ เทรด Forex นะครับถ้าเกิดว่าไม่อยากทำธุรกิจอะไรผมคิดว่าสามารถที่จะเทรด Forex เป็นอาชีพหลักได้แต่มันต้องใช้เวลาในการฝึกฝนและก็ศึกษาค่อนข้างยาวนานนะครับ ทีนี้ในวิดีโอนี้นะครับผมอยากจะมาแนะนำว่าถ้าเกิดว่าเราอยากที่จะเทรด Forex เนี้ยเป็น full time trader ในตลาด Forex เลยนะครับเป็นเทรดเดอร์ อาชีพหลักเลยทำงานเฉพาะการเทรด Forex อย่างเดียวนะครับเราสามารถที่จะทำได้จริงหรือไม่นะครับแต่ก่อนที่จะเข้าสู่ตรงนี้นะครับก็อยากให้เราสำรวจตัวเองก่อนว่าเราอยากเป็น Forex แบบ เทรดเต็มเวลาจริงหรือไม่เนาะนะครับลองสำรวจตัวเองดูก่อนนะครับว่าการที่เรามาเทรด Forex แบบเต็มเวลาเนี่ยนะครับ มันมีหลายอย่างนะครับซึ่งมันไม่ได้สวยเหมือนที่เรา เห็นในภาพโฆษณาเนาะนะครับเพราะในโฆษณาเนี่ยยังไงมันก็ต้องสวยเอาไว้ก่อนเนาะไม่ว่าจะเป็นการไปเที่ยวต่างประเทศนะครับเทรดที่ไหนก็ได้นะครับซึ่งในความเป็นจริงแล้วมันไม่ได้สวยแบบนั้นนะครับความเป็นจริงแล้วบางที วันที่สวยๆเนี่ยมันไม่ได้มีทุกวันนะครับไอ้วันที่ได้กำไรเนี่ยมันสวยอยู่แล้วและคนส่วนใหญ่ก็จะโชว์วันที่ได้กำไรนะหลายๆคนก็อาจจะเห็นเนาะว่าไอ้คนนี้นะครับพอได้กำไรก็จะแคปลงวันนี้ได้กำไร 300,000 วันนี้ได้กำไร 100,000 บาทอะไรประมาณนี้นะครับก็เลยอาจจะทำให้เราลุกตาวาวบางวันเขาอาจจะขาดทุน 500,000 บาทแล้วก็ไม่ได้โชว์เราก็ได้นะครับซึ่งมันเกิดขึ้นได้ในปกติเนาะนะครับในการซื้อขายมันก็ต้องมีขาดทุนอยู่แล้วนะครับถ้าเกิดว่าซื้อขายแล้วได้กำไรตลอดเนี่ยผมมองว่ามันเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้นะครับยังไงก็ต้องมีความผิดพลาดเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะครับแต่ว่าแค่วันที่เขาผิดพลาดนั้นเขาไม่ได้โชว์เราแค่นั้นเองนะครับ หรือวันที่เขาโชว์เราอาจจะเป็นวันที่เขาผิดพลาดเล็กๆนะครับพอผิดพลาดเยอะๆหลายๆคนก็ไม่โชว์นะครับซึ่งมันก็เป็นเรื่องทั่วไปเนาะนะครับซึ่งตัวผมเองก็เป็นนะครับบางทีเราก็เขินเนาะบางทีเราก็อาจจะขาดทุนนะครับแล้วก็ไม่กล้าโชว์แต่พอวันเราได้กำไรเนี่ยเราก็อยากจะแชร์บ้างอะไรประมาณนี้นะครับทีนี้ผมอยากจะมี หัวข้อสั้นๆนะครับ คุณสมบัติถ้าเกิดว่าเราอยากเป็น full time trader ในตลาด Forex นะครับ หรือว่าเทรด Forex เป็นอาชีพหลัก เราจะต้องมีคุณสมบัติอย่างไรบ้างนะครับ อันดับแรกเลยก็คือ ต้องมีเงินนะครับ <laughs> หลายๆคนก็อาจจะคิดว่ากวนหรือเปล่านะครับ ซึ่งในความเป็นจริงแล้วจริงๆครับ เราจะต้องมีเงินลงทุนที่มากพอนะครับในการที่เราจะเป็น full time trader นั้น ยกตัวอย่างนะครับ ในการเทรด Forex เนี่ย มันไม่ได้แบบกำไรไม่ได้หวือหวาอะไรขนาดนั้นนะครับ ถ้าเกิดว่ากำไรหวือหวาเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ แต่มันก็ต้องแลกมาด้วยความเสี่ยงที่มหาศาลเช่นเดียวกันนะครับ การที่ได้กำไรเยอะมันก็ต้องเสี่ยงเยอะนะครับ และเมื่อไหร่ก็ตามถ้าเกิดว่าเราเทรด Forex อาชีพหลักอย่างเดียวเลยนะครับ ถามว่า เราอยากจะเอาชีวิตของเราไปแขวนไว้อยู่กับความเสี่ยงแบบนั้นหรือเปล่านะครับ ถ้าเกิดว่าเราล้างพอร์ตขึ้นมาเนี่ย เราเจ๊งเลยนะครับ ใช่ไหมครับ <laughs> ดังนั้นนะครับการเทรด Forex เป็นอาชีพหลักผมมองว่าเงินลงทุนเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับ สมมุติ ผมมีทุนอยู่ 10,000 บาทนะครับ ผมได้กำไร 1% จากทุน 10,000 บาท ผมจะได้กำไรแค่ 100 บาทต่อเดือน ถามว่าพอไหม ไม่พอนะครับ 100 บาทเนี่ยยังไม่ได้ค่าอินเทอร์เน็ตเลยนะครับ ไหนจะค่าน้ำค่าไฟค่ากิน โอ้โห ค่ากินยังไม่ได้เลยเนาะในวันหนึ่งนะครับเพราะค่ากินบางทีเราไปสั่งอาหารตามสั่งก็มีอยู่แล้วต่ำๆก็ 50 บาทนะครับ ไหนจะกินน้ำนะครับชานมไข่มุกอะไรประมาณนี้นะครับก็หมดแล้วนะครับ ส่วนใหญ่เนาะนะครับก็จะดื่มกาแฟอะไรประมาณนี้ก็หมดแล้วนะครับ ดังนั้นทุน 10,000 บาทเนี่ย ไม่เพียงพออยู่แล้วนะครับ แต่เอาใหม่ครับ สมมุติคุณมีทุนอยู่ 1 ล้านบาทนะครับ เงิน 1 ล้านบาทแล้วได้กำไร 1%เนี่ยก็คือ 1 เดือนผ่านไปจะได้กำไร 10,000 บาทอันนี้ก็อาจจะดูดีขึ้นมาหน่อยใช่ไหมครับ แต่ถ้าเกิดว่ามีทุนอยู่ อันนี้แบบเยอะๆเลยเนาะก็คือ 10 ล้านบาทนะครับ 10 ล้านบาท 1% ของ 10 ล้านบาทอยู่ที่ 100,000 บาทนะครับ 100,000 บาทต่อเดือน โอ้โห ผมเชื่อว่าคุณผู้ฟังหลายๆคนก็อาจจะเพียงพอเนาะนะครับ ดังนั้นเห็นไหมครับว่าเงินลงทุนนั้นมีส่วนที่สำคัญมากนะครับในการเทรด Forex นะครับ อย่ามองว่าเงินลงทุนเป็นสิ่งที่ไม่สำคัญ แล้วเราสามารถที่จะปั้นพอร์ตเอาได้นะครับ ยิ่งถ้าเกิดว่าเราต้องการกำไรมากเท่าไหร่ เราก็ต้อง overtrade มากเท่านั้น ยิ่งเรา overtrade มากเท่าไหร่นะครับ โอกาสที่เราจะล้างพอร์ตก็สูงตามมากเท่านั้นนะครับ High risk High return นะครับ แต่บางที High risk แต่ไม่มี return ก็มีเพราะมันพอร์ตแตกซะก่อนนะครับ อันนี้ก็อยากจะฝากเอาไว้นะครับ ผมไม่ได้อยากจะต้องการที่จะสร้างภาพสวยงามให้เราแบบหลงจินตนาการตามนะครับ ผมอยากให้เรามองเห็นความเป็นจริงว่า การที่เราตั้งใจปั้นพอร์ตเนี่ยมันสามารถเกิดขึ้นได้ถ้าเกิดว่าสภาวะตลาดตอนนั้นมันเป็นใจยกตัวอย่างเช่น Bitcoin ในช่วงโควิดนะครับราคาอยู่ที่ 3-4 พันดอลลาร์นะครับตอนนี้ขึ้นมาที่ 4-5 หมื่นดอลลาร์ เห็นไหมครับ ขึ้นมา 10 เท่านะครับ ถ้าเกิดเป็นแบบนี้ เราอาจจะได้กำไรแบบเป็น 10 เท่า ทุน10,000เราอาจจะเป็นแสนหนึ่งเป็นล้านหนึ่งก็ได้นะครับ แต่มันไม่ได้เกิดขึ้นแบบนี้ทุกปีนะครับ สมมุติปีก่อนหน้านี้มันขึ้นมา 10 เท่าใช่ไหมครับ ปีข้างหน้าเนี่ยจาก Bitcoin 4-5 หมื่นเนี่ย ผมเชื่อว่ายังไงก็ไม่ถึง 4-5 แสนแน่นอน ต่อ Bitcoin ในปีหน้านะครับ ซึ่งมันแล้วแต่จังหวะด้วยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราตั้งใจว่าต้องการที่จะทำกำไรแบบนั้นเท่านั้น 10 เท่า 100 เท่าเนี่ย มันเป็นการกดดันตัวเองเกินไป ถ้าเกิดว่าสภาวะตลาดมันไม่ support เนี่ย มันทำไม่ได้เนาะนะครับ ข้อที่ 2 ครับ ถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะเทรด Forex เป็นอาชีพหลัก เราจะต้องไม่มีหนี้สินนะครับ ยิ่งเรามีหนี้สินเท่าไหร่เนี่ย ผมเชื่อว่าหลายๆ คนอาจจะมีความคิดหนึ่งแวบเข้ามาในหัว ซึ่งผมเองก็เป็นเช่นเดียวกัน ถ้าเกิดว่าเราเทรดกำไรได้มากกว่าการที่เราไปกู้ดอกเบี้ยมา สมมุติเราไปกู้มาดอกเบี้ย 10% สมมุตินะครับ สมมุติ 10%ต่อปี แต่ว่าปีหนึ่งเราเทรด Forex เราได้กำไร 50% ต่อปีนะครับ เท่ากับว่าเราจะได้กำไร 40% ต่อปี หลังจากหักลบหนี้ของดอกเบี้ยธนาคารที่เราไปกู้มา แบบนี้เราก็ได้กำไรสิ ซึ่งในความเป็นจริงแล้วยิ่งมีหนี้เท่าไหร่นะครับ มันยิ่งจะเป็นการกดดันตัวเองมากเท่านั้น สมมุตินะครับ ปีนี้ไม่ได้กำไร เท่ากับว่าเราขาดทุน 10% เพราะเราจะต้องไปจ่ายหนี้ให้กับธนาคาร ยิ่งถ้าเป็นแบบนั้นมากเท่าไหร่ เวลาที่เราขาดทุนเนี่ย มันจะมีความกดดันเกิดขึ้นนะครับ ความกดดันที่เราอยากจะได้เงินคืนนะครับ เพราะเราขาดทุนนะ ถ้าเกิดว่าเราไม่สามารถที่จะเอาเงินมาคืนตรงนี้ได้ หรือนะครับ เราล้างพอร์ตเนี่ย โอ้โห มันยิ่งกว่าแย่เองนะครับ ดังนั้นนี่จึงเป็นสิ่งที่ผมอยากจะให้เรา ต้องปราศจากหนี้เนาะนะครับ ถ้าเกิดว่าเราจะเทรด Forex เนี่ยห้ามคิดไปกู้เงินมาเทรด แล้วก็หวังว่าเราจะได้กำไรมากกว่าดอกเบี้ยที่ธนาคารเก็บกับเราแบบนี้ เป็นความคิดที่ผิดพลาดอย่างแรงเลยนะครับ ข้อที่3นะครับในการเทรด Forex เป็นอาชีพหลักนะครับ สิ่งที่เราจะต้องทำความเข้าใจก็คือ เราจะต้องลดความเสี่ยงให้ได้มากที่สุดนะครับ ซึ่งหลายคนอาจจะคิดว่าการเทรด Forex ที่ดี เราจะต้องได้กำไรเท่านั้นเท่านี้เนาะซึ่งในความเป็นจริงแล้วไม่ใช่นะครับกำไรไม่ใช่ตัวตั้งว่าเราจะต้อง ได้กำไรเท่าไหร่ ถ้าเกิดว่าเราต้องการเทรด Forex ให้ได้อย่างยั่งยืนในระยะยาวนะครับ สิ่งที่เราควรจะโฟกัสมากที่สุดก็คือ เราจะลดความเสี่ยงได้มากเท่าไหร่ ถ้าเกิดว่าเรามีครอบครัวใช่ไหมครับ ถ้าเกิดว่าเรามีลูกที่กำลังเรียนแล้วเราทำงานด้วยการเทรด Forex เพียงอย่างเดียวเนี่ยนะครับ ไหนจะค่าเทอมลูกนะครับ ไหนจะค่าบ้าน ไหนจะค่าน้ำมันรถนะครับ ไหนจะค่าไฟ ค่าอินเทอร์เน็ต ค่าเสื่อมสภาพต่างๆ ของเครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านนะครับ หรือว่าค่าคอมพิวเตอร์ของเราด้วยนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับ ถ้าเกิดว่าเราจะเทรด Forex ให้ได้อย่างยั่งยืนในระยะยาวด้วยการเป็นแบบ full time trader เนี่ย เราจะต้องลดความเสี่ยงให้ได้มากที่สุดนะครับ เพราะว่าชีวิตเราจะแขวนอยู่บนความเสี่ยงไม่ได้นะครับ เพราะว่ามีหลายอย่างเนาะ เรามีภาระต่างๆนะครับ หรือถ้าเกิดว่าเราทำงานประจำอยู่แล้วนะครับ ผมก็มองว่า เราไม่จำเป็นจะต้องออกจากงานประจำก็ได้ เราก็สามารถที่จะเทรด Forex เป็นงานเสริมก็ได้ เพราะว่า Forex เปิดตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ และช่วงเวลาซื้อขายที่ดีที่สุดส่วนใหญ่ก็จะอยู่ที่ช่วงหัวค่ำช่วงค่ำนะครับ เพราะว่า เทรดเดอร์ส่วนใหญ่ก็จะเทรดคู่เงินที่ผูกกับเงินดอลลาร์สหรัฐเนาะนะครับ ดังนั้นเวลาที่ดีที่สุดก็เป็นช่วงค่ำซึ่งส่วนใหญ่ก็จะทำงานตอนเช้าเนาะแล้วก็เลิกงานตอนเย็นนะครับ ดังนั้นช่วงหัวค่ำก็ยังเป็นช่วงที่ดีที่สุดนะครับ คุณสมบัติข้อที่ 4 นะครับ ถ้าเกิดว่าเราอยากเป็น full time trader นะครับ ก็คือเราจะต้องให้เงินเดือนตัวเองครับ ในการทำงานประจำเนี่ย เราจะได้เงินเดือนจากการทำงานประจำใช่ไหมครับ อย่าคิดว่าตัวเรานั้นไม่มีผลตอบแทนก็ได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นตัวเราไม่จริงนะครับ ตัวเรานั้นมีค่าเสมอ ถ้าเราไปทำงาน สมมุติเราไปทำงานประจำเราได้เดือนละอย่างน้อยๆนะครับ 9,000 เท่ากับว่าเราจะต้องได้ค่าแรงขั้นต่ำเนี่ย 9,000 บาทต่อเดือนนะครับ ถ้าเรามา ทำงานหลักด้วยการเทรด Forex เนี่ย แล้วเราได้แค่ 2-3,000 บาทเนี่ย อันนี้เท่ากับว่า ค่าตัว Forex ที่ให้เราเนี่ยมันน้อยกว่าค่าแรงขั้นต่ำเนาะนะครับ ดังนั้นเราควรที่จะ ตั้ง รายได้ให้กับเราด้วยนะครับ หรือหลายคนนะครับพอได้กำไรมาก็ถอนหมดอะไรแบบนี้ผมก็คิดว่ามันก็อาจจะเป็นวิธีที่ไม่ค่อย work เท่าไหร่นะครับ สมมุติถ้าเราตั้งเป้าหมายให้กำไรตัวเองเนี่ยอยู่ที่ 9,000 บาทต่อเดือนนะครับ สมมุติถ้าเราได้กำไร 30,000 บาท ผมมองว่าเราก็ควรถอนแค่ 9,000 บาท เพราะเราต้องให้เงินเดือนตัวเองนะครับ ส่วนไอ้เงินที่เหลือนั้นนะครับ เราก็เอาไปใช้ในการทบต้นนะครับ เพราะการทบต้นเนี่ยผ่านไประยะยาวเนี่ยมันจะโตขึ้นมากนะครับ ถ้าเกิดว่ามันสามารถที่จะเติบโตขึ้นได้นะครับเขาเรียกว่า มหัศจรรย์การทบต้นนะครับ ดังนั้นเราควรที่จะตั้งเงินเดือนให้ตัวเอง แล้วก็ถอนมาใช้เท่าที่จำเป็น อย่าถอนแบบสมมุติเดือนนี้ได้กำไร 30,000 นะครับ แล้วก็ถอนหมด 30,000 เลย แต่เดือนหน้าขาดทุน 10,000 เอ้า ไม่ได้กำไรซะแล้วนะครับ แบบนี้ผมมองว่าไม่ดีนะครับ ถ้าเกิดว่าเราตั้ง กำไรให้ตัวเองเท่าไหร่นะครับตั้งเงินเดือนให้ตัวเองเท่าไหร่ เราควรที่จะถอนเท่านั้น แล้วไอ้เงินต่อมานะครับ แล้วก็ไอ้เงินกำไรที่เหลือนะครับ แล้วก็ฝากไว้ในพอร์ตต่อนะครับ ให้มันเติบโตขึ้น สมมุติเดือนหน้าเราไม่ได้กำไรอย่างน้อยนะครับ เราก็มีสะสมเอาไว้จากกำไรที่มีนะครับ อย่าพยายามที่จะ ถอนหมดเนาะ ซึ่งมันอาจจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับ อันนี้เป็น 4 คุณสมบัติเบื้องต้นนะครับ ถ้าเกิดว่าเราอยากเทรด Forex เป็น full time trader หรือว่าเทรด Forex เป็นงานหลักนะครับ ทีนี้ถ้าตอนนี้เรากำลังเริ่มต้นนะ เรากำลังเริ่มต้นศึกษา Forex ล่ะนะครับ ผมก็อยากแนะนำว่าวิดีโออยากเริ่มต้นเทรด Forex นะครับ ต้องศึกษาอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวผมโพสต์ไว้ใน description เอาไว้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่านะครับ ถ้าเกิดว่าเราอยากเทรด Forex เราจะต้องศึกษาอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวผมแนะนำให้แบบสั้นๆแล้วกันนะครับ ก็คือสิ่งแรกก็คือการจัดการบริหารเงินลงทุนนั่นเองเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับ ยิ่งมีความเสี่ยงต่ำมากเท่าไหร่ก็ยิ่งดีนะครับ การที่เราซื้อขาย Forex นั้นนะครับ มันมีความเสี่ยงอยู่แล้วแหละนะครับ แต่ว่าความเสี่ยงนั้นเราจะจัดการอย่างไร อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับ ถ้าเราไม่สามารถที่จะจัดการความเสี่ยงได้ โอกาสที่เราจะพอร์ตแตกพอร์ตระเบิดเนี่ยมันเกิดขึ้นได้เพียงเอื้อมมือเท่านั้นเองนะครับ มันเกิดขึ้นง่ายมากนะครับ ดังนั้นสิ่งตรงนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับ ข้อ 2 ครับ สิ่งที่เราจะต้องศึกษาเนาะนะครับ เนื่องจากว่าเทรดเดอร์ในตลาด Forex ส่วนใหญ่เป็นเทรดเดอร์ที่วิเคราะห์กราฟด้วยปัจจัยทางเทคนิคนะครับ อะไรที่เป็นการวิเคราะห์ด้วยสถิตินะครับ ด้วยค่าคณิตต่างๆนะครับ อันนี้ก็คือการวิเคราะห์กราฟด้วยปัจจัยทางเทคนิคนะครับ ดังนั้น indicator จึงเป็นสิ่งที่สำคัญ ผมแนะนำว่าให้เราศึกษา indicator หลายๆตัวนะครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญมาก ตัวไหนใช้แล้วก็นำมาใช้ ตัวไหนเราศึกษาแล้วไม่โอเค เราก็ไม่ต้องนำมาใช้นะครับ ซึ่งนั่นก็ไม่เป็นไรนะครับ ข้อที่ 3 ครับ วิเคราะห์ปัจจัยพื้นฐานนะครับ เราจะต้องเข้าใจว่าตลาด Forex นั้นนะครับ หรือตลาดใดๆก็ตามนะครับ ตลาดทุน ตลาดหุ้นนะครับ ตลาดคริปโตเคอเรนซีนะครับ ไม่ได้เคลื่อนที่ตามปัจจัยทางเทคนิคเนาะนะครับ ปัจจัยทางเทคนิคเอาไว้วิเคราะห์เฉยๆว่าราคามันมีโอกาสที่จะเป็นไปในทิศทางใดนะครับ แต่สิ่งที่ขับเคลื่อนราคาจริงๆ ก็คือปัจจัยพื้นฐานนะครับ สมมุติเราอยากรู้ว่าบริษัทนี้ดีไม่ดีเนี่ยนะครับ เราไม่ได้ไปดูว่า indicator ตัวไหนตัดกันแล้วบอกว่าบริษัทนั้นดีหรือไม่ดีนะครับ บริษัทนั้นจะดีหรือไม่ดีเนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่าบริษัทนั้นมีกระแสเงินสดอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ มีผลประกอบการอยู่ที่เท่าไหร่ อยู่ในธุรกิจอะไร เป็น sunset หรือไม่นะครับ หรือว่าเป็นธุรกิจที่มีอนาคตหรือไม่นะครับ อันนี้ก็คือการวิเคราะห์ปัจจัยพื้นฐาน คือวิเคราะห์โครงสร้างในตลาด Forex ก็เช่นเดียวกัน ยิ่งเรามีความรู้ปัจจัยมากพื้นฐานมากเท่าไหร่ โอกาสที่เราจะได้เปรียบเทรดเดอร์คนอื่นมันก็มีสูงมากเท่านั้นนะครับ แล้วก็ข้อที่ 4 ครับ เราจะต้องมองพอร์ตลงทุนของเราให้ออกนะครับ ก็คือการมองภาพรวมพอร์ตลงทุนของเรานะครับว่า พอร์ตตอนนี้นะครับเป็นอย่างไรบ้างนะครับ สมมุติถ้าเกิดว่าเราซื้อขายแบบนี้ 10 ครั้งต่อกันเนี่ย แล้วมันขาดทุนเนี่ยไอ้10 ครั้งต่อกันเนี่ยมันจะเป็นเงินเท่าไหร่ แล้วพอร์ตลงทุนของเราจะอยู่จุดไหนนะครับ หรือ ปีหน้านะครับพอร์ตลงทุนของเรามีโอกาสที่จะเติบโตหรือ ติดลบอยู่ที่กี่เปอร์เซ็นต์อะไรประมาณนี้คือเราจะต้องมองพอร์ตลงทุนของเราให้ออกในระยะยาวนะครับ แล้วก็ ข้อที่ 5 ครับ เราจะต้องศึกษาคำศัพท์ Forex นะครับ เพราะการศึกษาคำศัพท์ Forex นั้นเป็นสิ่งที่สำคัญมากในการเริ่มต้นเทรด Forex นะครับ เพราะว่ามันจะทำให้การสื่อสารของเราง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับ สมมุติว่าผมนั้นพูดคำว่าเราควรจะเลือก leverage 1 ต่อ 100 นะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่เข้าใจคำว่า leverage เนี่ยเราตันเลยนะครับไอ้ leverage เนี่ยมันหมายความว่ายังไงว่านะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราเข้าใจว่า leverage คือตัวที่ทำให้เรามีอำนาจในการซื้อขายมากยิ่งขึ้นนะครับ อ๋อ พอบอกว่าให้เลือก leverage 1 ต่อ 100 นะครับ เราก็รู้ อ๋อ เราควรที่จะเลือก leverage 1 ต่อ 100 เนาะนะครับ อันนี้มันจะทำให้การสื่อสารของเราง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับ และในคำศัพท์ในตลาด Forex นั้นมีเยอะมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อขาย order buy sell คืออะไรนะครับ อันนี้เป็นคำศัพท์พื้นฐานเนาะนะครับ ตรงนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับ ผมอยากให้แนะนำว่าให้เราพยายามศึกษาคำศัพท์ด้วยนะครับ แล้วข้อสุดท้ายนะครับก็คือ เราจะต้องใจเย็นครับในการเทรด Forex นะครับผมแนะนำว่ากราฟมันร้อนแรงอยู่แล้วนะครับถ้าเกิดว่าเราไปร้อนแรงตามกราฟเนี่ยมันมีโอกาสเป็นไฟสูงนะครับมันมีโอกาสที่จะไหม้สูงนะครับดังนั้นเราพยายามที่จะใจเย็นเอาไว้ก่อนแม้กราฟมันจะร้อนแรงแค่ไหนก็ตามนะครับเราพยายามที่จะอย่าเป็นแมงเม่าเพื่อไปเล่นกับกองไฟนะครับเพราะมันมีโอกาสสูงมากนะครับที่ไฟนั้นจะมาไหม้ตัวเรานะครับนี่เป็นสิ่งที่ผมอยากจะฝากเอาไว้นะครับและผมก็ไม่ได้บอกว่าการเป็นเทรดเดอร์ Forex นั้นมันจะเป็นเรื่องที่โหดร้ายแต่ผมก็ไม่ได้มองว่ามันเป็นเรื่องที่สวยงามนะครับ มันก็คืออาชีพหนึ่งมันก็คือธุรกิจหนึ่งที่เราจะต้องทำด้วยการบริหารเงินลงทุนถ้าเกิดว่าผมอยากเปิดร้านกาแฟหรือคุณผู้ฟังอยากเปิดร้านกาแฟคุณผู้ฟังก็ต้องไปหาพนักงานชงกาแฟหาเครื่องทำกาแฟที่ดีหาเมล็ดพันธุ์ที่ดีหาเมล็ดกาแฟที่ดีหรือว่าจะขายอะไรพ่วงด้วยนะครับแล้วจะจัดการกระแสเงินสดอะไรอย่างไรบ้างนะครับหรือเราจะตกแต่งร้านอะไรอย่างไรในการเทรด Forex ก็เช่นเดียวกันนะครับเราจะต้องรู้ว่าเราจะเทรดด้วยกลยุทธ์อะไรระบบเทรดอะไรใช้อะไรเป็นเครื่องมือในการวิเคราะห์เปิดโบรกเกอร์กับโบรกเกอร์อะไรดีนะครับเทรดด้วย leverage เท่าไหร่จะจัดการบริหารเงินลงทุนอย่างไรผมมองว่ามันเหมือนกันเด๊ะกับการทำธุรกิจเลยครับเราก็ต้องมีการวางแผนนะครับไม่ได้บอกว่าการที่เราเป็นเทรดเดอร์แบบ full time trader เนี่ยเราจะไปเปิดออเดอร์แบบสวยๆอยู่บนเรือยอชต์อะไรแบบนี้ผมมองว่ามันเป็นเรื่องที่แบบมันสามารถเกิดขึ้นได้แต่มันไม่ได้เกิดขึ้นได้แบบทุกวันนะครับท้องฟ้ามันไม่ได้แจ่มใสในทุกวันนะครับในวันที่ฝนตกอันนั้นแหละ เราจะอยู่กับมันอย่างไรนะครับแต่สิ่งที่สามารถที่จะทำให้เราอยู่ได้อันนี้จากประสบการณ์ตัวของผมเองเนาะ สิ่งที่ทำให้เราอยู่ได้ในวันที่ฝนตกก็คือการจัดการบริหารเงินลงทุนนะครับก็คือการจัดการตัวเองนั่นแหละว่าเราจะรับมือกับมันอย่างไรนะครับหวังว่า EP นี้ก็คงจะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ฟังไม่มากก็น้อยนะครับถ้าเกิดว่าอยากให้เราทำวิดีโออะไรก็สามารถที่จะคอมเมนต์เอาไว้ได้นะครับใต้วิดีโอนี้และสามารถที่จะเป็นกำลังใจให้เราได้ง่ายๆนะครับด้วยการกดไลค์และกด Subscribe นะครับขอบคุณสำหรับการรับฟังจนจบนะครับหวังว่า EP นี้ก็คงจะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ฟังไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
uhas.com เราคือเพื่อนแท้นักเทรด